เอาเรารับพลังนะลูก มือสองข้างเราทำอะไรไม่ได้ก็ปิดปากเรา แล้วก็พนมมือ เออ รับพลัง เขาเรียกว่า power in the other world เป็นพลังที่เหนือ เหนือพลัง เมื่อเช้าก็เลยคุยกับหลวงพ่อกิจว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของ ยู เอฟ โอ เราจะเห็นว่าที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมีพุทธเจ้าเป็นประธาน ในการประชุม
โอ้ ใครทุกไปได้ เดี๋ยวก่อน ที่มาก็คือว่า ที่มาก็คือว่า ญาติโยมที่ปฏิบัติที่ วิปัสสนาบ้านวิปัสสนาพุทธสถานคลายทุกข์ ได้ รับธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะมาพิธีนี้ แต่ได้มีการบอกกล่าวว่าเป็นของหลวงปู่เทพโลกอุดร
สาธุ
เล่าสั้นๆนิดเดียว นิดเต้นก็ได้นิดเดียวเร็วๆ
กราบสักการะหลวงพ่อทุกพระองค์เจ้าค่ะคือ พระธาตุทรายทองได้ได้มาจากวัดถ้ำถ้ำงัวแดงเจ้าค่ะ แล้วก็ได้มาถวายหลวงพ่อกิจหลวงพ่อกิจก็ได้มี ให้เอามาที่นี่เจ้าค่ะ
จบ กราบพร้อมกันถวาย
จริงๆ สวยหมดเลย เนี่ยต้องมีผู้อัญเชิญทำไมจึงเรียกอัญเชิญเพราะเป็นของสูง ที่ต้องอัญเชิญนะเพราะฉะนั้นผู้จะอัญเชิญนะนะให้หลวงพ่อกิจดีกว่าเนาะอัญเชิญไปหลวงปู่เนาะ
สาธุ
ส่วนเหล็กไหลแล้วก็ไหลเพชรดำนี่ให้ท่านรองนะเป็นผู้อัญเชิญไป ไม่มีใครสาธุเลย
สาธุ
กูต้องทวงเลยเนี่ย โอ้เวรกรรม อ่า ยอม
โดยขน้อย
อ่าพระกันกราบพระรับศีลไว้ เอาศีลเป็นที่ตั้งนะลูก
ญาติธรรมทุกท่าน เตรียมตัว กราบ
ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกันทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต ติสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
เพราะอะไรรู้ไหม โลกนี้จะไม่มีโรคโควิดเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่นินทากัน เขาไม่ใส่ร้ายกัน ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด สามีนอกใจภรรยาไม่มีภรรยานอกใจ โจรผู้ร้ายไม่มีปีศาจผู้ร้ายที่จะทำลายเราไม่มี
มีบททุแนว ไม่ต้องทำ ยากลองดูต้นกระประพฤกษ์ อยากได้เสื้อผ้าที่สวยพระอธิษฐานเอา ถ้าต้องการ ข้าวสาลีออกมาไปเก็บมากินเลยไม่ต้องนึ่งไม่ต้องหุงมันมา ไม่มีแกลบไม่มีลำต้นข้าวสาลี ข้าวสาลีเป็นจังไดทุกเจ้าเคยเคยคิดบ่ เคยได้ยินมาว่าข้าวสาลีน่ะมันเป็นต้นจังได ผู้ใดเคยคิดเนี่ย คนอยู่ในทวีปนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ
มันจะเหมือนกับต้นยางบ้านเราต้นย่างหน้าเนี่ยนะต้นไงก็ต้นย่างเนี่ยนะ
ถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อยครับ ถอยหลังหน่อยครับ
ต้นข้าวสาลี
จะล้างมือ ชูเปียก เอามาแล้วมาแล้ว
รู้ว่าภาษา ลูก มนุษย์ในโลกมนุษย์ตายทุกอายุ
อ้าวยกปูนขึ้น
ยกปูนขึ้นฮะ
น้ำมนต์ลงมาแล้ว ขยับนิดนึง สาธุ พรมน้ำมนต์แล้วสาธุ
แต่พระเจ้าหก ขนาดผู้ เต็มแล้วนะ
สุดยอด
บอกว่าวันละเต็ม
ปูน